เราแยกสุขภาพดีออกจากความสวยงามไม่ออกฉันใด อาหารก็เช่นกันครับ วันนี้ผมมีสุดยอดอาหาร 5 ประเภทสำหรับผิวสวย ที่คุณสาวๆวัย 30 ไม่ควรมองข้ามมาฝากครับ
ศาสตร์ความงามทางตะวันออกมีการนำเห็ดเข้ามาสกัดใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิว โดยเฉพาะเห็ดหอมค่ะ ซึ่งมีวิตามิน B12 และก็วิตามิน D ที่ช่วยชะลอความชรา ต้านการอักเสบ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ซึ่งเกลือแร่ที่สำคัญที่พบในเห็ดก็คือซีลีเนียม แล้วก็ยังมีทองแดงทำให้ผิวสวยกระชับ แล้วก็ดูเปล่งปลั่งค่ะชาวอาหรับโบราณรู้จักใช้ประโยชน์จากอัลฟาฟามากว่า 2,000 ปีก่อนคริสตกาลแล้วค่ะ ด้วยคุณค่าทางอาหารที่มากมาย อย่างเบต้าแคโรทีนที่ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโรคผิวหนัง แล้วก็เยื่อบุผิวให้มีสุขภาพดี ชาวอาหรับจึงขนานนามอัลฟาฟาว่าเป็นราชาแห่งอาหารทั้งมวลค่ะ ในนมถั่วเหลืองมีสารอาหารอย่างวิตามิน B6 วิตามิน E และกรดไขมันจำเป็นอื่น ๆ ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกาและฟินแลนด์ มีงานวิจัยร่วมกันว่าการรับประทานขนมปังข้าวไรย์ 30 กรัมต่อวันดีต่อสุขภาพ เพราะมีสาร pantothenic acid ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันและชะลอการเกิดริ้วรอยได้ค่ะ ปลาแซลมอน อาหารที่เราคุ้นเคยกันดี อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 วิตามินดี แล้วก็มีสารซีลีเนียมที่ทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความชราและก็ความเสื่อมของร่างกายด้วยค่ะ
อาหารเหล่านี้มีคุณสมบัติร่วมคือสาร antioxidant ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งนอกจากการดูแลผิวจากภายในด้วยอาหารเหล่านี้แล้ว อย่าลืมดูแลผิวภายนอกด้วยครีมบำรุงผิวที่มีสารสกัดเหล่านี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Oriental Princess Natural Cosmeceutical Anti-Age